สวัสดีชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ คุณสิงห์ที่โสดนะ เรามาเช็คพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีสิงห์ที่โสดนะคะ ผู้ที่เกิด ยี่สิบสาม กรกฎาคมถึง ยี่สิบสอง สิงหากันดีกว่าว่า พลังงานความรักความสัมพันธ์และพลังงานรวมๆของชาวลัคนาราศีสิงห์ในมีนาหกหกนี้จะเป็นยังไงบ้างนะ ใบแรกจะเป็นตัวแทนของคุณสิงห์ที่โสดนะคะ ใบแรก ห้าดาบ โสดก็ห้าดาบเลย แสดงว่ามีการเทนะคะ เขาเทเรา ไม่เราก็เทเขานะคะ หรือต่างคนต่างเทก็ได้ถึงได้โสดนะคะ ขยายพลังงานต่อ แปดดาบ คุณสิงห์ก่อนหน้านี้นะคะ โดยเฉพาะคุณสิงห์ที่โสดนะ ต้องมีปัญหาเรื่องของความสัมพันธ์แน่นอนนะคะ หนึ่งถ้วย มีใครบางคนไปเริ่มต้นความรักใหม่นะคะ ก็น่าจะเป็นคนที่คุณสิงห์ดิวอยู่ หนึ่งดาบ ไปอย่างไร้เยื่อใยเลยอะ แม่มดต้องพูดอย่างนี้นะ อืม หรืออาจจะมีการพูดจาแบบไม่ถนอมน้ำใจแล้วไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือคุณสิงห์เป็นคนแบบพูดตัดอย่างเด็ดขาดแล้วเขาก็ไปก็ได้ทั้งนั้นนะคะ เจ็ดไม้เท้าแล้วก็บล็อกเลย ก็จะเรียกว่าโป๊ะเทบล็อกก็ได้นะคะ ขยายพลังงานต่อ High Priestess มีใครบางคนแอบมีกิ๊กนะคะ แล้วทำให้อีกฝ่ายหนึ่งจับได้นะ สี่ถ้วย มือที่สามเข้ามานะคะ งานนำพามาก็ได้นะคะ การเรียนนำพามาก็ได้ แต่เป็นลักษณะของมีมือที่สามเข้ามาแล้ว พอคุณสิงห์รู้อีกทีก็คือโป๊ะเลยนะคะ แล้วเขาอาจจะเริ่มความสัมพันธ์เนี้ยมาสักระยะหนึ่งแล้ว ความหมายก็คือทั้งหมดเนี่ยมันทำให้คุณสิงห์เนี่ยเป็นเหตุปัจจัยให้โสดนะคะ เพราะแอบไปซุกกิ๊กเอาไว้ คนที่คุณสิงห์อดีตที่เคยดิวอยู่ด้วย King of Pentacles เนี่ยแหละ เพราะตัวดีแม่ตัวดีของคุณนะ เอาล่ะ เพราะนั้นเนี่ย พลังงานค่อนข้างจะเป็นไปในทิศทางเดียวกันเลยนะคะ พลังงานไม่เคยโกหกมามุสลานะ The Hierophant ซ้อนมาสักระยะหนึ่งแล้ว เช่น คุณสิงห์อาจจะเคยให้โอกาสที่ให้เขาแบบปรับปรุงไปจัดการมาให้เรียบร้อย แต่ก็คงจะไม่สามารถ เพราะฉะนั้นคุณสิงห์ก็เลยจัดการตัวเองด้วยการเอาตัวเองออกมาจากอะไรที่เป็น Toxic Relationship คนที่ใช่จะไม่เหนื่อย ไม่ต้องพยายาม และต้องมาในเวลาที่ใช่เท่านั้นนะคะ ขยายพลังงาน สามถ้วย มันมีมากกว่าสองคนในความสัมพันธ์นะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ ถามจากจักรวาลมีอะไรอยากบอก หกดาบ feeling นะ หกดาบห้าดาบจะไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะคะ ก็คือหันหลังเจ็บแต่จบ หกดาบห้าดาบแปดดาบ ของชาวลัคนาราศีสิงห์เป็นการ confirm พลังงานแล้วนะคะว่า คุณสิงห์คงจะต้องจัดการหักกับใครบางคนมาก่อนหน้านี้แน่นอนนะคะ สี่เหรียญ ค่อนข้างระวังตัวมากนะคะ แล้วก็เอ่อเหมือนกับเป็นช่วงเวลาที่เยียวยารักษา healing ใจตัวเองนะคะสำหรับสภาวะของชาวลัคนาราศีสิงห์แบบโสดแบบไม่ทันตั้งตัวนะ ถามครูบาอาจารย์ดีกว่านะคะว่าในช่วงมีนานี้คุณสิงห์จะเป็นยังไงนะคะ ถามครูบาอาจารย์ให้นะ ซึ่งสำหรับนี้ทำให้แม่ได้รีวิวดีมากมายนะคะ หลายร้อยรีวิวเลยลองไปอ่านดูนะ เอาล่ะ มีปัญหาปากเสียงนะคะ เรื่องของความเจ้าชู้ของอีกฝั่งหนึ่งก่อนหน้านี้ทำให้อาจจะไม่ได้ไปต่อนะคะ เอาล่ะ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อยไม่ต้องพยายามที่บอกนะคะ ทีนี้ มาเปิดพลังงานของชาวสิงห์ที่มีคนคุย ดูดูอยู่ in relationship แต่งงานแล้วมีแฟนแล้วนะคะ ใบแรก Page of Swords คุณมีปัญหาปากเสียงกับเขาแน่นอนนะ คนที่มีนิสัยเป็นเด็กนะคะ เจ้าชู้ Hermit นิ่งสยบความเคลื่อนไหว เช่นบล็อกและต่างคนต่างอยู่ไปเลยนะ Devil ความเจ้าชู้ ก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันสอดคล้องกันนะคะ พลังงาน Page of Cups เด็ก มีนิสัยเป็นเด็กแล้วอาจจะไปซุกกิ๊กเด็ก อ่า อันนี้ก็ได้นะคะ Page of Wands เด็กคนนี้อาจจะมาจากที่ทำงาน ลูกน้อง รุ่นน้องนะคะ ที่โรงเรียนที่มหาลัยได้หมด Hangman คนที่มีคนคุย in relationship แต่งงานแล้วมีแฟนแล้วจะเจอให้ระวังมือที่สามที่เป็นเด็กมาจากงานหรือการเรียนนะคะ ขยายพลังงานต่อ หกเหรียญ มีการคบซ้อนมาสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วคุณสิงห์น่าจะไปรู้ความจริงอะไรบางอย่างมานะคะ ก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำ แต่ก็เหมือนกับ เฝ้าสังเกตการณ์นะ Queen of Pentacles ไม่พูดนิ่ง สังเกตการณ์ อ่ะอีกใบหนึ่งนะ เพราะว่าพลังงานมันออกมาเหมือนกัน มันออกมาค่อนข้างที่จะสอดคล้องกันสี่เหรียญ คุณได้สี่เหรียญเหมือนกันก็คือเป็นการที่ คุณสิงห์จะไม่ยอมให้ใครมาทำกับคุณสิงห์แบบนี้เด็ดขาดนะคะ หรือ อาจจะ มีการสู้เพื่อปกป้องครอบครัวนะคะ คนของเรานะ แต่ก็ คุณสิงห์อาจจะทำสิ่งนี้มาหลายครั้งแล้วดูเหนื่อยนะคะ ความเจ้าชู้ไม่ใช่หวัดนะ มันเป็นเรื่องของนิสัยนะคะ เพราะนั้น รักษาไม่หายนะคะ สิ่งที่จะรักษาหายได้คือการมีศีล โอเค เอาล่ะ ขยายพลังงานต่อให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ที่มีคนคุย ดูดูอยู่ in relationship แต่งงานแล้วมีแฟนแล้วนะ แปดดาบ คุณได้แปดดาบเหมือนกันมะ พลังงานไม่เคยโกหกแม่มดซาร่านะคะ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อยไม่ต้องพยายามแล้วต้องมาในเวลาที่ใช่ นะ แม่อ่านพลังงานจากรูป รูปบอกบอกได้ทุกอย่างทั้งหมดนะคะ ย่านความถี่ของพลังงานจะมีเพียงหนึ่งเดียวนะคะ อยากรู้อะไรได้รู้หมดอะโดยไม่ต้องพูดอะไรเลยนะคะ คุณจะได้รู้ทุกอย่างนะ จากรูปเพียงหนึ่งใบเท่านั้นนะคะ ห้าไม้เท้า มีการ เอ่อทะเลาะมีปากเสียงกันอย่างรุนแรงแน่นอนนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ที่มี relationship สิบถ้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่แต่งงานกันแล้ว มีครอบครัวแล้วมีลูกแล้ว อันนี้อาการหนักนะคะ มีคนออกนอกแทร็กนะ แล้วก็หรือไปดิวคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือไม่ได้ม่ายอ่ะ แต่แค่ลับหลังคนของเขามาหาเรานะคะ ให้ระวังพลังงานอย่างนี้เอาไว้นะ ถามจากครูบาอาจารย์ดีกว่าด้วยไพ่โมสรานะคะ ว่าควรจัดการยังไงดีนะ กับคนนี้นะคะ โอ้ บางคนยังต้องอยู่เพราะว่ามีเรื่องของค่าเลี้ยงดู มีเรื่องของทรัพย์สิน มีเรื่องของธุรกิจนะคะ ก็เลยทำให้ยัง ไม่แห้งไม่ขาด แล้วก็ยังต้องไปทั้งอย่างนี้แหละนะ แท้ๆแท้ๆกันไป แต่ยังไงก็ตามแต่คุณสิงห์ เข้าใจตัวเองแล้วล่ะว่าจะจัดการยังไงกับตัวเองนะคะ เราเปลี่ยนใครไม่ได้อะนะง่ายๆแค่เดินออกมา หรือจัดการตัวเองว่าถ้าอยู่ฉันก็อยู่ในที่ของฉัน เธออยู่ในที่ของเธอ แต่เลี้ยงดูลูกให้ดี เลี้ยงดูฉันให้ดี อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ นี่คือพลังงานของชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงลูกมีนานี้ ยังไงเราเจอกัน อี พี หน้า See you.